สวดคาถานี้ภายในสามเดือนปลดหนี้สิน พระพุทธเจ้ากล่าวว่า อินาทานังทุกขังโลเก แปลว่า การเป็นหนี้สินเป็นทุกข์ในโลก อันเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการเป็นหนี้สินนั้นเป็นทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ทำให้เราไม่สบายกายไม่สบายใจ จะทำอะไรก็รู้สึกเครียดอึดอัดไปหมด คำแนะนำในการปลดหนี้ตามหลักวิชาการชาวโลก ง่ายๆก็คือไม่เพิ่มหนี้สิน หารายได้เพิ่ม และทยอยจ่ายหนี้ไปเรื่อยๆ แต่ทำอย่างไรที่เราจะหารายได้ เพื่อนำมาปลดหนี้ วันนี้ Jarn Watwa จะมาบอกคาถาสำหรับการปลดหนี้ เมื่อท่องคาถานี้แล้ว ท่านจะเห็นทางออกในการปลดหนี้ ซึ่งเกิดจากบุญกุศลที่ได้ท่องบนภาวนาคาถานั่นเอง ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองรุ่งเรือง ทำอะไรไม่ติดขัด เพราะว่าคำว่าบุญนั้นคือทำให้เกิดความสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความทุกข์ เมื่อเราสะสมบุญ ก็เท่ากับว่าเราสะสมความสุข ความทุกข์ที่เกิดจากการเป็นหนี้ก็จะได้รับการแก้ไข ซึ่งวิถีของแต่ละคนก็จะมีวิธีการแก้ไขให้ปลดหนี้ที่แตกต่างกัน ขอให้ท่านเตรียมปากกามาจดคาถาเพื่อนำไปท่อง หรือจะท่องตาม Jarn Watwa ก็ได้ โดยจารย์จะสวดช้าๆ ให้ทุกท่านได้สวดตาม ขอให้ท่านได้สวดบนท่องบนคาถาภาวนา เป็นเวลาสามเดือนจึงจะเห็นผล และจารย์เชื่อว่าทุกท่านถ้าหากว่าเข้ามาฟังบ่อยๆ ก็จะสามารถจำคาถาได้โดยอัตโนมัติ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมในการสวดคาถาเป็นครั้งแรกก็คือ ขอให้ท่านได้แต่งขันห้า คือ เทียนห้าคู่ ดอกไม้ห้าคู่ เงินเก้าบาท โดยดอกไม้และเงินเก้าบาทนั้นขอให้ท่านได้เปลี่ยนทุกวันพระสิบห้าค่ำ ส่วนเงินเก้าบาทให้นำไปใส่ในบาตรพระหรือใส่บาตรในวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือ ตามตู้บริจาคต่างๆ หรือท่านจะเก็บไว้ก่อนสะสมไว้แล้วค่อยไปถวายพระวันหลังก็ได้เมื่อท่านไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆ ส่วนเทียนนั้นไม่ต้องเปลี่ยนให้คงไว้ เมื่อพร้อมแล้วให้ดำเนินการดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทอยอ สิกท้อ ทอมอ อืออือ โปรงอึ โปรงอือ กะขะ ขะจะ เมจะ อิถาเมตัง อุมิ เมอุ อะมิ อิทธิยัง อึอือวา เอติภูตัง จิตตัง จิตติ พันธัง พันกายะ พันธนุง เอวะ โทวะ อะอา โปร่งลุ่งโลด โอตา ไถกายะ เอวะ กามานิสี สัตตวา สัพเพชนา พหูชนา สัพพา อิทธิโย พหู อิทธิโย สัพเพปุริโส พหูปุริโส สัพเพบดี พหูสหบดี สัพเพชนา พหูชนา สัพเพ อะมะวา อึอือ พหู อะมะวา อืออือ สัพเพพมา สัพเพกุมารีวา พหูนารีวา มะอะอุ มะมะอะอุ มิอิอะ อัมอึง นะมะอิสวา สะนะสะนะ สวาอิ นะอุมะอะ อึอือวา พุทธัง อายะเนยะ นิมิคะ นะสะคะ คะวิตัสสะ คะวะโต คะมินะ เมื่อสวดคาถาจบแล้ว ให้แผ่เมตตา ดังนี้ ขอบุญนี้ ให้ถึงบิดา มารดา ครูอาจารย์ เทพเทวดา ประจำตัวข้าพเจ้า เจ้ากรรมนายเวร ที่จองเวรข้าพเจ้า อยู่ขณะนี้ เจ้าที่เจ้าทาง วิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย ขอให้ได้รับส่วนบุญ และเมื่อท่านรับส่วนบุญแล้ว ได้โปรดอโหสิกรรม และนำพาโชคลาภมาสู่ข้าพเจ้า ด้วยเทอญ สาธุ คาถานี้มีประสบการณ์จริง มีลูกศิษย์ที่มีหนี้สิน สามสิบเก้า ล้าน เขาบอกว่าเขาอยากจะตาย เมื่อเขาได้คาถานี้แล้ว และไปท่องบนภาวนา ถือศีลห้าในวันพระ โดยท่องคาถาวันละเก้าจบ และแผ่เมตตา เขาทำทุกวัน ภายในสามเดือน คนที่เป็นหนี้สินนี้ก็หมดหนี้สินเลย บางคนไม่เคยถูกหวย พอนำไปสวดถูกหวย ใครที่ท่องบนไปเรื่อยๆ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรไม่ติดขัด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือ หนุนนำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทุกท่านที่เห็นคาถานี้ จงแชร์ไป แชร์ออกไปในไลน์ในเฟซบุ๊ก จะได้บุญได้กุศล ช่วยให้คนพ้นจากความทุกข์ยาก ความลำบาก คาถานี้ไม่มีข้อห้าม ใครที่นำไปใช้ได้ประโยชน์อย่างไร มีผลอย่างไรเกิดขึ้น อย่าลืมมาแชร์เล่าประสบการณ์ให้คนอื่นฟังด้วยนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลโดยแท้